ก็วันนี้ปีใหม่นะครับ ได้ซื้อพลุมา ดาวกระจาย 25 นัดครับ ก็แกะเสร็จแล้วก็เป็นรูปร่างอย่างเงี้ยครับ วางไว้ในที่เรียบครับ นี่เป็นฉนวนครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการจุดครับ โอ้ย จบ สวยงามมาก สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้มีความสุขทั้งปีครับ สวัสดีปีใหม่ 64 จะมาถึงครับ เนี่ยครับ สวัสดีครับ